สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม
ข้าวจะ ที่นี่หมดก่อนไหมหรือว่ายังไง
คลิปนี้ก็
เหลือ ข้างล่างหมด
เอาข้างล่างมด
มาดูครับทีมงาน พอดอครับ แล้วก็เจ้าของแปลง เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะครับ มาดูกับข้าวกัน ได้อะไรกิน
อันนี้ครับข้าวครับ
โอ้
กุ้งเต้นครับตอนนี้ไม่เต้นแล้วครับ มันเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเลยไม่มีแรง
ปาด แซ่บเลยเดี๋ยวนี่แซ่บเลย
เอาไปอยู่ด้วยกันเลยสองคนนี่อยู่ทีมเดียวกันเลย
เห็นบนในคลิปว่าอยากกินกุ้ง
ใช่
อย่างดีอย่างดี
ว่าเมื่อคืนมันเต้นจนตอนเช้ามันเลยไม่มีแรงเต้นแล้ว
กุ้งโคโยตี้อะไรกุ้งโคโยตี้
จมบ่ อ้าวจมซะแล้ว
เอา
อ๋อไม่เป็นไรเราอยู่กันเยอะ เดี๋ยวเราช่วยกันเข็น
แล้วมันลือบายหมดเลย
เดี๋ยวไปดูก่อน ตรงนั้นมันต้องทอยดินไปเท ไมโครมันโยนไม่ถึง ตอนนี้ผมใช้ไม้กันสั่นนะครับ ใช้ไม้กันสั่น โอ้ ดูน้ำอ่ะ ปาด เที่ยวแรกก็จมเลยครับ เสี่ยบอย เที่ยวแรกก็เอาเลย
น้องปัด
มันต้องเทดัน
โอ้ยเป็นดันเหยียบได้ปะดิ
มิดเลยพอพอ
มาดู
ไปไปโน่นหน่อย ไม่ติดคันนาเลยอ่ะเทอ่ะ
มาเปิดเลยลูก
ไปเลย เทติดคันนาเลย ดีมากเลยครับมีรถไถมาเก็บงานข้างบนสบายเลย เลย เราลงด้านนี้ก่อนแล้ว ลงมาด้านนี้ก่อน ลงมาเลยลงมาเลย ตรงนี้แหละ อ่าลงมาลงมา เลยลงมาเลย เลยลงมาเลยลงมาเลย อ่าผมใช้ไม่เป็นครับ ตรงนี้แมคโครโยนไม่ถึงครับต้องใช้รถไถดัน มานี่มานี่มานี่ เลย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  เอ๊ะ โอ้ ยกเลย ดันมาเลย เอ๊ะมันดังตัวไหนฮะ เดี๋ยวผมไปกินกุ้งเต้นกับเขาก่อนนะ โอ้ ดินเหนียวมากเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยดินนี่ น่าจะดันยากหน่อยนะนี่ หมดยังหมดยัง กุ้งเต้น
พอไหมพอไหม
อู้
น่าฐานะลง
มาพี่ตีนมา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 อยู่กันก่อน
มาเชิญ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 
เวลาใช้ยังไม่ค่อยเป็น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีขึ้นใช่เดี๋ยวก็ดีขึ้นไม่ไม่ไม่ไอจอยสติ๊กไงจอยสติ๊กตรงนั้นที่ผมบอกไม่ไม่นั่นแหละนั่นแหละลองกดดู
เวลามันเนี่ย เนี่ย เนี่ย อ๋อ
นั่นตรงนั้นจอยสติ๊กเหมือนที่เหมือนแมคโครเลย
อ๋อ
ซ้ายขวาหน้าหลังจอยสติ๊ก
อ๋อ ใช้ไม่เป็นเนาะ
เอ้ามันก็ของแรกของครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่ไง โอ้โห นี่ต้มอะไร
ต้มไก่
ต้มไก่
ต้มสมุนไพร
ใส่สมุนไพร
สมุนไพร
ใช่
เฮ้ย
สมุนไพรไทย
สมุนไพรไทยครับ
สุดจัดเลย
กินแล้วจะอารมณ์ดีเชื่อดิ
ไหนแก้วผมมาไหนนี่
นี่ไง
เนี่ย
เอา ขยับมาขยับมาเดี๋ยวเดี๋ยวตินเข้าไม่ถึง
ถึงอยู่พี่ถึงอยู่
นะถึงนะ เอากายถึงนะใจไอ้ผมรู้ว่าใจถึงอยู่แล้ว
นาน
ไอ เอากายถึงด้วย
ต้องอันนี้ก่อนผม
กินโชว์กินโชว์มาผมถือให้มา
ฮะ
ผมถือให้มาจะกินโชว์มา
กินโชว์อ่ะ
อ่ากินโชว์กินโชว์อ่านี่ครับเสี่ยตินจะกินโชว์ครับอันนี้คือเมนูก้อยนะครับ ซึ่ง
กุ้งโคโยตี้
ใช่กุ้งโคโยตี้เดินเดินเดิน
ไม่เห็นมัน มันกระโดดเลย
มันกระโดดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ่านี่ครับ
มันเหนื่อยแล้ว
อ่าโชว์ อ่าแล้วเล่ารสชาติให้ฟังด้วยครับเสี่ยครับ
อืม
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติ อร่อยครับ
อูมามิไหม
อืม
อูมามิคือมัน
อูมามิ
รสชาติคือมันมันมันจะนัวที่ที่โคนลิ้นแล้วก็ข้างลิ้นข้างกระพุ้งแก้มใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าเต็มสิบนี่ให้สักเท่าไหร่
ให้สิบเลยครับ
สิบสอง อ๋อเหรอโอ้เมื่อวานผมเมื่อวานผมกินนี่เต็มสิบผมให้สิบสองเลยอ่ะ
ให้สิบเลย สิบสองเลยนะ
ไม่เกินเลย
ใช่
อือหือ
อย่างดีอ่ะ ไอ้ถ้าแถวบ้านผมถ้าเป็นรสชาติแบบนี้เขาเรียกรสชาติแห่งสวงสวรรค์ครับ
ยอดเลย
เนี่ยอือหือท่านผู้ชมครับ
อืม
คนถ่ายน้ำลายสอครับ จะให้ผมถ่ายให้อีกนานไหมครับเสี่ยตินครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เรียบร้อยเลยครับเสี่ยตินครับ อ๋อนี่วางสนุกผมนี่ครับผมไม่น่าเลยนะครับให้ผมเถอะ อย่างนี้ก็ได้เหรอครับ
ได้ครับ
อ๋อ
มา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 
อ่าครับครับ
ครับ
อย่างดี
อันนี้พี่เซนครับ
สวัสดีครับ กินข้าวด้วยกันครับข้าวเช้า
แปลงของพี่เซนไปถึงไหนแล้ว
อ่าตอนนี้น่าจะประมาณที่ อ่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เขาถามว่าถึงไหนก็บอกยัง
ฮะ
อืม
อยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม
ก็ยังอยู่ที่เดิมลืมไปยังอยู่ที่เดิมครับ
ใช่ ยังไม่ไปไหนครับ
แปลงไม่ไปไหนเลยครับ
ปลูกต้นไม้เยอะได้เยอะแค่ไหนแล้ว
เยอะอยู่ครับ
เยอะแล้ว
กล้วยกล้วยประมาณห้าสิบต้น
อืม
ต้นยางต้นยางก็หกสิบ
ว่า
ได้เยอะอยู่ครับปลูกไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ
ปลูกเท่าแรงที่เรามี
อืม
เอายังไม่โตเรื่อยแล้วเหรอ
ไม่ไม่เรื่อยแล้ว
<laughs> ยังไม่โตเรื่อยแล้วทำไมมันโตก่อนถึงค่อยเรื่อยดูต้นไม้อ่ะ ปลูกไปเรื่อยไปอ่ะ
นี่ นี่ของดีไม่มีใครเอาเนี่ย
อืม ถึง
จัดเลยเสีย
นั่นแหละจะได้มีกลืน อย่างดีเลย
ถ้าเป็นภาษาเขมรก็บอกว่าอย่ากินบ่อย
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
ปูล
ปูล
ที่บน
อ๋อ อ
อันนี้ปูนมัน
ปูนมึน
ถ้าแปลเป็นไทยก็บุญไก่
อืมบนไก่
ทำไมบ่นไก่
ถ้าเป็นภาษาบ้านนะภาษาเขมร คือแต่ละอย่างอันนี้เขาเรียกปูน
อ๋อ
อืม เอา อร่อยอร่อย
แน่นอนครับ ถ้าไม่อร่อยเราไม่กินครับ
อืม
เย็นนี้มีแบบนี้อีกไหมจะมา
นี่ ให้มา
ไม่
ฮะ
ขอให้มา
ไม่ตลอด
ขอให้มา
คือตลอดสัปดาห์นี้พี่เดนจะไม่หุงข้าวทำกับข้าวที่บ้านแล้วจะมากินที่นี่เหมือนผมอ่ะ
ถ้าหายก็คือแม่บ้านรู้เลยว่าอยู่นี่
เออใช่
เหมือนพี่ศักดิ์เมื่อวานแม่บ้านโทรมาอยู่ไหนวะ
อืม
เอาให้พี่จำลองคุยเลย <laughs> มาก็ฉลาดมาก ยอด
อย่างดีเลย
ใช่ มีแต่คนมีบุญนะถึงจะได้กินอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่มันเป็นเพราะอะไรนะพลังแห่งรักเลยนะที่เราได้มากินข้าวร่วมกันเนี่ยใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่าชาติปางก่อน
ใช่ถ้าเราไม่รักกันเราไม่ได้มากินข้าวด้วยกันนะเนี่ย
มันมีใครเติมข้าวเหรอผมเติมแล้วนะ
เราไม่มีวาสนาต่อกันครับ
ใช่ใช่
ใช่
บุญถึงกันถึงได้มาเจอกันครับ
แสงนั่ง
แสดงว่าคนที่ทำงานไม่ได้กินมันไม่มีบุญเนาะ
ไม่ก็คือของเขาก็เอาไว้ต่างหากแล้ว
เขาเรียกว่าระดับของบุญระดับของบุญไม่เท่ากัน มีอยู่แต่ระดับของบุญไม่เท่ากัน
โอเคครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ลองไปดูช่องอะไรนะ
ข้อหนึ่งสไตล์
พ่อหนึ่งสไตล์นะครับ
ครับ
สไตล์แบบกวนๆครับ
ไม่ไม่ให้คนอื่นจะตายนะครับ
แบบคุยแบบกวนๆอ่ะแบบตัดๆอ่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม
ไม่ว่าข้อหนึ่งจะตาย